คลิปวันนี้เป็นไงไปดูกันเลย ขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมสองชามอีกแล้วนะครับในวันนี้นะฮะอาจจะจอมืดๆหน่อยนะครับผมแต่วันนี้นะครับเราจะทำการเล่น Minecraft สุ่มตัวเลขกับเพื่อนๆผมในการแข่ง Battle Pokemon กันนะครับด้วย ChatGPT โอเคก็เมื่อกี้อันนี้เราดูแล้วนะว่าผมผมใช้
เย้
ChatGPT อยู่นะทุกคนนะเอาล่ะถึงเวลาสุ่มกันแล้วพร้อมยัง
พร้อมครับ
ว้าว
มาครับเราจะทำการสุ่มตัวเลขคนแรกก่อนนะครับผมตัวเลขของบอสนะครับบอสได้เป็น หนึ่ง สี่ สาม ห้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หกโอ้ย
โอ้ โห
เอามึงมึงอ่ะ
อุ้ย
อันนี้
จดอยู่จดอยู่
แป๊บหนึ่งครับแป๊บนึงกูพิมพ์กูพิมพ์ให้กูพิมพ์ให้กูพิมพ์ให้เก้าหกสี่แล้วก็เจ็ดสามหนึ่งอันนี้ตัวเลขของบอสนะครับผมนะโอเคฮะมึงพร้อมหรือยังว่ามึงจะได้ตัวอะไรมา
โอเคโอเคโอเค ได้เลยอันนี้มันห้าตัวอ๋อหกตัวโอเค
หกตัวมาครับมึงนะขอรายชื่อนี่ผมจะพิมพ์ผมจะบอก ChatGPT นะครับเฮ้ยเราเราเราไอ้ ChatGPT กูสามารถที่จะโทรคุยกับมันได้นี่หว่า
งูฉันเหรอ
เออ
คุยเลยโทรโทรคุยกับแชทเลย
โทรคุยเลยเหรอโทรคุยเลยเหรอมันโทรไงวะไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ผมจะโทรคุยกับแชทนะ ChatGPT ได้ยินกูไหม
ได้ยินชัดเจนเลย ถามมาได้เลยนะ พร้อมช่วยเต็มที่ครับ
ขอโปเกมอนจาก Pokedex หมายเลขหนึ่งสี่สามคือตัวอะไร
Pokedex หมายเลขหนึ่งสี่สามนั่นก็คือ Snorlax นั่นเองครับ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
มันเป็นก้อนเหรอ
เอ้ย
มันรู้ได้ไงไอ้เฮียจาวินไอ้ตอน
อ่ะนี่ตัวมึงไงบอสเอ้ยเวลเท่าไหร่อ่ะเวลเท่าไหร่
เออไม่รู้อ่ะจับไปแล้วเรียบร้อย
ครับผมดูแล้วต่อไปขอหมายเลขห้าศูนย์เก้าตัวอะไร
ได้เลยครับโปเกมอนหมายเลขห้าสิบเก้าใน Pokedex ก็คือ
ห้าศูนย์เก้าไอ้โง่
อย่าด่าดิ
โอเคเข้าใจเลย หมายเลขห้าสิบเก้า
บอกว่าห้าร้อยเก้าไอ้ควาย
ฮะ
โอเค เข้าใจแล้วครับ ขออภัยที่เมื่อกี้เข้าใจผิดไปหน่อยสำหรับ Pokedex หมายเลขห้าสิบเก้า
ควาย
กูเพิ่งชมมึงเองไอ้เหี้ย อีสาน
ห้าสิบเก้าแม่เบื่อโอเคครับมาตัวห้าร้อยเก้านะครับห้าร้อย กูเพิ่งชมมึงไอ้เหี้ยนี่ตัวอะไรวะไอ้บอส
ไอ้เหี้ยตลกเลยสัตว์ อีอ่ะมึงเอาเนี้ยแท้มาเนี่ยเนี้ย
ตัวไหนอ่ะ
ตัวม่วงม่วงเนี่ย
ไอ้ตัวพวก
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยตัวต่อไปครับตัวต่อไปครับอันนี้นี่ตัวต่อไปของบอสนี่นี่ตัวอะไรวะ
โอ้ย
โอ้ยนี่เล่นได้อยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยตัวนี้เล่นได้ตัวนี้เล่นได้
นี่แหละ
ใช่หรออ่ะ
เออตัวเก่งตัวเก่ง
โอเคโอเคโอเคต่อต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไปยกไอ้บอสโอ้ยได้อยู่ตัวนี้ไอ้บอสมา
นะครับ
นี่
โอ้ย
โห ไอ้เฮียเฟียโร่
อินนก
เฟโลเฟโลเฟโลต่อไปครับมาหุยเชี่ยไอ้บอส
ยกประเทศ
ใช่เหรอไหนเชียพี่สมาร์ท
โอ้ยพี่สมาร์ท
พี่สมาร์ทพี่สมาร์ท
สมาร์ทหรือเปล่า
สมาร์ทสมาร์ทพี่สมาร์ท
มาสมาร์ทมาสมาร์ทล่างไอ้ถ้าเกิดเวลร้อยแล้วมันสมาร์ทให้เลย
ดูดูดูปีดิ ใช่เหรอ
เออ
เออมันถ้าถ้ามีเพื่อนมัน smart ให้เลย
เอ้ยพี่สมาร์ท
มาครับตัวสุดท้ายฮะตัวสุดท้ายพร้อมเป็นตัวสุดท้ายนี่
นกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาต่อไปครับผมไปทำการบอก ChatGPT นะครับขออีกหกตัวช่วยสุ่มหมายเลขให้หน่อยหกหมายเลขหกหมายเลขตอนนี้ขอขอให้นิวแล้วกันเนาะอุ้ยนิวตัวแรกว่ะสี่สิบเจ็ด
ตัวอะไรวะเจนหนึ่งแน่เลยเหี้ย
เออมาผมพิมพ์ก่อนนะครับเลขทั้งหมดมีตัวอะไรบ้างไอ้นิวนะครับตอนนี้มีหมายเลขตามนี้ครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ทุกคนก่อนเลยฮะนี่หมายเลขกันเป็นตามนี้นะครับสี่สิบเจ็ด หกหนึ่งสองนะฮะโอ้โหแม่งคือแบบไอ้เหี้ยกูงงมากเลยว่ะทำไมมันดูโง่อย่างวะ
เฮ้ยเลขห้านี่ starter แน่นอนไอ้ที่ร่างสองร่างสองของ
เออมันต้องเป็นร่างสองของตัวทั้งตัวนึงอะ
ร่างสองของไอ้นี่ปะ
ไอ้นี่แน่เลย
ร่างสองของไอ้ของลิซาดอนปะ
ซินิกซินิกาเมีย
หรอใช่ลิซาดอนเหรอ
เหี้ย
ไม่น่าใช่นะวิจิปนะร่างตัวแรก
อ๋อใช่ร่างร่างสองเซนิกาเมะใช่ร่างสองเซนิกาเมะ
มาตัวแรกตัวแรกพร้อมยังไงนิวตัวแรกพร้อมยังตัวแรกนะเพื่อนมา
มามามา โอ้ย เดี๋ยวได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยตัวต่อไปตัวต่อไปดีตัวต่อไปดีครับตัวต่อไปดี
พอได้พอได้
เฮ้ย
มีลาบู
เว้ย
มือตัวเก่งตัวเก่ง
มีลาบู
ไม่รู้โอ้ยเหี้ยตัวดีเลย
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
เฮีย ตัวต่อไปครับตัวต่อไปนี่ตัวตัวต่อไปฮะตัวต่อไปฮะมา
นี่ไงลิซาโด
ดีไงอ้าวไม่ใช่
อุ้ยเมลิออนครับอุ้ยตัวต่อไปเฮียนิว
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮียหินต่อสู้
ได้ไงครับเนี่ย
เฮ้ยได้ไงวะโอ้ตัวต่อไปครับมาแมมมอสแมมมอสได้อยู่
โอ้ยแบบมอด ยี
มอ
ได้อยู่ได้อยู่
ราสองกันเลยเหี้ย
สร่างสอง
อ่ะตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายฮะอุ้ยโคตรเก่งเลยตัวเนี้ย
เหี้ย
เฮ้ยเก่ง
เก่งชิบหาย
โอ้มีแต่ตัวเก่ง
บักจังวะ
มาครับต่อไปฮะขออีกหกเลขแล้วบอกโปเกมอนจาก Pokedex มาด้วยขอให้ย้อนนะเพื่อนพร้อมยังเพื่อนโอเคครับ
เป็นอะไรใช้ดวงกูแล้วไม่ค่อยชอบเลยวะ
วิตัวแรกโอเคฮะตอนนี้ครับ ChatGPT บอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูกันนะฮะนี่ครับ ChatGPT ทำการบอกมาแล้วนะครับตอนนี้ฮะคุณเห็นไหมตัวแรกเพื่อนพร้อมยัง
พร้อมแล้วจับ
โอเคครับพร้อมแล้วนะฮะผมอาจจะไม่มีไฟหน่อยนะครับอาจจะปิดปิดเปิดกล้องนะครับเพราะไฟไม่มีฮะตอนนี้
ใช้เอนเชียนบอลด้วย
ไอ้เหี้ย มาตัวแรก
เท่
เฮ้ยตัวนี้เก่งต
โอ้ย เฮียได้อัยู่
วนี้เก่งท่าท่ามันเก่งดี
ได้ได้อยู่ได้อยู่ตัวต่อไปครับนี่
โอ้โหไอ้มดแดง
อืม
ไอ้
ไอ้มดแดง
ไอ้แมลงแมลงสีซอแมลงสีซอ
เหมือนเพิ่งรู้ว่ากูเพิ่งอ่านคาเมนไรเดอร์มา
ตัวต่อไป
เฮ้ย
ไอ้นินจา
ซอยยอกัง
สายฟ้าสายฟ้าเหล็ก
ไหนฟ้าเหล็กครับ
โอ้ย
ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
ตัวต่อไป อุ้ยตัวต่อไปอันนี้อันนี้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นี่
บูบอลปลาร้าได้ไหมอ่ะ
โอ้ยหน้าตาคุ้นๆหน้าตา
ใช่เหรอใช้ได้อยู่เหรอไอ้ที่เนี่ย
โอ้ย
คุ้นๆหน้าตาคุ้นๆหน้าตาคุ้น
ไอ้ จอนอรอ
จอดรอพ่อ ตัวต่อไปดิ
เชี่ย
อุ้ย fairy fairy
ๆได้อยู่โดนกูหลับ
ไอ้เหี้ยจอนอรอว่ะทุกคนมาตัวสุดท้ายยอมพ่อเป็นเพื่อนอันนี้นี่เพื่อนตัวสุดท้ายดิ
ไอ้เหี้ย โยบิบอล โอ้โหแต่ละตัวร่างสามก็ไม่ใช่ด้วยประเด็น
โอ้โห เหี้ย
เหี้ยบอกแล้วโปเกมอนใช่กับดวงบวกกูนี่มันไม่ใช่วะไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วทุกคนนะว่าแบบบางทีมันก็แบบแย่นะตัวต่อไปอันที่สุดท้ายแล้วครับอันนี้ของผมนะครับของผมนะฮะในรอบแรกนะครับเราจะมาเทกันสองรอบนะอันนี้รอบแรกนะนี่ของผมครับผมทำการถาม ChatGPT มาแล้วนะครับทุกคนครับมาดูดูพร้อมกันดีกว่าครับตัวแรกฮะไหนคุณดูดิตัวอะไรวะสามหนึ่งสี่ฮะโอ้โห
เอ้ย
ตัวอะไรวะ
โอเค
แม่มึงตายไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
<laughs>
สัตว์ ไอ้เหี้ย
ด่าแม่โปเกมอนด่าแม่โปเกมอน
เออตัวต่อไปดู พ่อมึง
ไอ้ร่างสอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาหาพ่อมึงไอ้ตัวไปครับมา ดูตัวก็ดีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเห็ดร่างแรก
โอ้โหแม่มึงคือตัวต่อไปครับไหน
เอาดีๆเอาดีๆตัวเว้ย
โอ้โห
ขอบคุณนะ
ไอ้เหี้ยเป็นร่างแรกเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้มันไม่มีท่าตีนี่
เหี้ย ตัวต่อไปครับตัวต่อไปครับตัวต่อไปครับมาหุ้ย
เฮ้ยเซเลบี้
เซเลบี้เซเลบี้สุดท้าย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 ครับมาตาโดการ
โอ้
ไอ้แก๊สทีมพี่มอนไม่มีตัวไหนตีได้เลย
อีนั่นมันได้อบีที่มันไอ้ดีนะ
โอเค ก็ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ฮะโอเคครับแล้วโปเกมอนของเราที่เราจะแข่งกันนะครับผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะฮะหน้าดำไปเกยนะฮะโปเกมอนที่เราแข่งกันนะครับเราจะไม่เปลี่ยนท่านะครับเอาล่ะพร้อมกันหรือยังกับโปเกมอนที่ไม่เปลี่ยนท่า
มับ
มาวิธีการในรอบนี้นะครับผมที่เราจะทำการสุ่มกันนะฮะมันจะแปลกๆหน่อยนะครับวิธีการสุ่มในรอบนี้คุณคุณพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พร้อมครับ
วิธีการสุ่มในรอบนี้คือปาไข่ครับใคร
ว่าครับ
ปลาไข่
ไข่ใครเกิดเป็นไก่ก่อนคนนั้นก็แข่งกันครับ มา กูไม่เห็นมีไก่เกิดเลยว่ะ
ไม่เกิดอะไรตัว
ไอสัตว์แม่งมัน
มันไม่เกิดไม่ใช่หรอคอมเมอร์มอนอะ
โอ้โอไก่ไม่เกิดโอ้โง่จริงๆเลยอ่านี่นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้แล้วกันนะนี่ฮะ
มันไม่เกิดไม่ได้หรอ <laughs> วิธีเดิมไปเหี้ย
ระบบ แมนนวลเลย
นี่เลย ระบบแมนนวลเลยเอาดิ
กลับมาเดิมอีก
แมนนวลจัด
เหมือนเดิมเหมือนเดิมกดมีปุ่มไม้ปุ่มหินนะ ปุ่มหิน
บิน
ไอ้ยอได้ปุ่มเลยปุ่มหิน
ผมหิน
ผมหิน
โอเคผมตีผมแข่งไก่บอสครับไอ้บอสมาก่อนเลยน้อง
โอ้ย
อ่ะ
battle มา challenge ไปก่อนครับมาไอ้บอส
เฮ้ยกดผิด
มาครับพี่สมาร์ท
อุ้ยตัวแรกพี่สมาร์ทจริงปะเนี่ย
พี่สมาร์ทก่อนเลย
พี่สมาร์ทพร้อมดื่ม
เฮียพี่สมาร์ท
เดี๋ยวพี่พี่สมาร์ทเปลี่ยนร่างก่อน
ดื่มสมาร์ท
พี่สมาร์ทพี่สมาร์ท
พี่สมาร์ททำไมดีผมคิดไม่ออกเลยอ่านี่ flip turn ครับโอ้โหพี่สมาร์ท
แปะ
flip turn คือมันจะต้องไอ้เหี้ย่
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง นี เอาเอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อน
ไอ้พี่สมาร์ทพี่สมาร์ท โอ้สโนว์แลกครับ
อุ้ยพี่สมาร์ทมา
โอ้โหตีไม่เข้าเลย
ตีไม่เข้าตีไม่เข้าโอ้ยเฮียไม่เปลี่ยนท่านี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยนี่ไงบัก
ไม่
เอา
พัด
เข้าไม่เข้า
ไอสัตว์จิโกริต้าใครเนี่ยเฮีย
ไม่เข้าเลยเหรอ
ตีพุงตีพุงไอ้เฮียแล้วมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นไหมเนี่ย
นี่มา
เฮ้ยได้อยู่ เซเรบี้เหรอ
โอ้
โบ
มีแต่ตัวโปเกมอนตัวน้อยๆ
โอ้ ไอ้เหี้ย
อุ้ยตายเฮียวันนี้
ตีพุงแล้วโคตรแรงตีพุงแล้วโคตรแรง
เอาดิมา
เฮ้ยเอ้า
ไปนี่มีแต่โปเกมอนตัวน้อยนิด
มีชาร์จเลย ที่นี่มันมีท่าตีด้วยเหรอไอ้ตัวเนี้ย
ดูโปเกมอนกูดิเหี้ย
เฮียตัวคนเล็ก
แบตกันนั่น
มันเปลี่ยนเป็นสามตัวแม่งลกลงตัวแม่งเล็กลงเรื่อยๆไอ้เฮีย
มันมีท่าตีด้วย
นี่ไง
เออ
โอ้ยไอ้เฮีย
เป็นไง
ไอ้เหี้ยมีมันมีท่าตีได้ไงวะมาแล้วพี่สมาร์ท
กูแพ้ตัวเฮียเนี่ยนะ
ไอ้พี่สมาร์ทพี่สมาร์ท
โอ้โหดูมันยืนดีอ่ะโอ้ย
เฮียพี่สมาร์ท
พี่สมาร์ทพี่สมาร์ทไอ้พี่สมาร์ทบันไดพี่สมาร์ทบันได
มุดน้ำมุดน้ำแล้วมุดน้ำ ไม่โดนไม่โดน
ไอ้ไอ้พี่สมาร์ทพี่สมาร์ทไอ้คุย
โอ้ ย
พี่สมาร์ท
มันจะขึ้นมาแล้ว
โอ้
แล้ว
ย
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย นี่มันช็อตใส่พี่สมาร์ท
โดนโดนไป
เหี้ยพี่สมาร์ทไอ้คุย
พี่พี่สมาร์ทโดนช็อต
เจ็ดพันเลยพี่สมาร์ทเจ็ดพัน
ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน
โอ้ยจะพัน
ไอ้พี่สมาร์ท เหี้ยกันนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มันเล็กลงเรื่อยๆจริงไอ้เหี้ย
ตัวเล็กลงเลยตีไม่ได้
เฮีย
เฮ้ยไป
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้แรง
เลยข้าไม่ตาย อ้าว
พี่พี่สมาร์ทมีท่าบินนี่
พี่สมาร์ทมีท่าบินได้ยังไงวะ
พี่พี่สมาร์ทมีท่าบิน
ไอ้เหี้ยได้ยังไงวะ
ไอ้ต่อยมาคนโง่ไอ้สัส
อุ้ยตีพิษอุ้ยอุ้ยพิษ ไอ้ยังแพ้พี่สมาร์ท
ไอ้เหี้ยพี่สมาร์ทไอ้เหี้ย
ไปหมดเลยเหี้ยตัวสุดท้ายเลยสัส
เฮ้ยไม่ไหวแล้วไป
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดตัวเอง
อ้าวไม่ตายเลยเหี้ย
ด้วย ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า
แม่มึงอะไอ้เหี้ย
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยไม่ไหวกับพี่สมาร์ท
ไอ้เหี้ยแพ้พี่สมานทุกตัวเลย ไอ้พี่สมาน
ไอ้ยังแพ้พี่สมา
โอเคครับไอ้ยอไก่ดิวสู้เลยเราเชิญ
ไหน
พี่สมาน เกลียดพี่สมานไปเฮีย อุ้ยพาราเซกกับทอรัสมา
ตลอด
เชี่ยตัวพี่ยอโคตรโหดอ่ะถ้ามันมีท่านะ แล้วมันมีโคคอม
เฮ้ย
เอื้อ
แบทไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยมา
เอ้าโดนพิษ
โดนพิษป่ะโดนพิษป่ะ
เอาหลับไม่ได้ติด
อุ้ยสปอร์รับรับ
เอ้า
พิษอยู่
ติดพิษอยู่
เอ็มไปได้มันติดผิดแล้ว
โอ้โหโคตรโกงอะ
มันเป็นปูกับแมลงอ่ะพี่ยอพี่มีท่าแบบไฟไหม
ไฟ
ไม่น่ามีเฮียตัวงี้ไม่ไม่น่า
มีเลย
ไฟ
มีท่าไฟ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงมีไฟมึงเบอร์แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงไฟ
ไอ้อย่างงี้ไม่น่ามีท่าไฟ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทอรัสพ่นไฟได้ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันแดกพริกมาเดี๋ยวมา
เราดูนะไอ้เหี้ยกดกดออก
แดงพริกเหี้ยอะไรสัส
ท่าบินไหมท่าบินไหม
บินเหี้ยอะไร
ไม่มีพี่ไอ้ลำพีนี่
มึงถามไอ้เหี้ยอะไรเป็นไปไม่ได้ไอ้สัส
นี่มึงดู
เอ้ยติดช็อต
โอ้ยกินกระเด็นกินกระเด็น
อุ้ยแรงกลับ
แล้วกูติดช็อตได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
พิษมัน พิษมันติดกี่เทิร์นวะติดตลอดเลยเหรอ
ตลอดนะ
ตลอดตลอด
เอ้ยกระต่ายกระต่าย เดี๋ยวติดช็อตติดช็อต
โอ้ย
โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่พี่อ๋อเขาตายได้พี่ถ้าพี่ตีก่อนสวย
เรียบร้อยบอดี้สแลมครับ ไม่ใช่พี่ตูน
แต่ก็น่าจะโดนพิษด้วยปะ
พี่แต่ไม่ตายพี่แต่ไม่ตายตัวต่อไปนิวตัวอะไร
เฮ้ยเกือบตาย
อุ้ยซิลาคิออน
อุ้ย เทลาคิออนไอ้เหี้ยหินต่อสู้
ไปคุยกว่า อุ
มันไปกูเนี่ย้
ย
อุ้ยไวกว่าไอ้เหี้ย
โหดจังวะ
ไอ้เหี้ยตะเกียซอน
มันเป็นได้ไงวะ
อุ้ยเหี้ยกระทิงยังโหดเลยมีมีได้ยังไงครับ
โอเคครับ
Earthquake เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระทิงกระทิงมันโหดเนี่ย
อุ้ย
นี่ปิ๊ปปี้
โอ้ยเหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยปิ๊ปปี้
ชนะธาตุว่ะ อุ้ย
อุ้ยกระตาย
ไวกว่า
อุ้ยอุ้ยแต่แรงแต่แรงมาก
กระตาย มูนบาสครับเรียบร้อย
เรียบร้อยต่อสู้แพ้แฟรี่
อุ้ยนี่ขนาดสุ่มท่าเนี่ยท่ามันโกงๆหมดเลยว่ะ
เชี่ยท่าโคตรโกงอ่ะเฮ้ย
นี่เอ้ยไพโรสไวน์ มาแล้วช่างเยส
ชาเยส
ช่างเย
จานเยส
ส ดูช่าง
เปลี่ยนตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เยส
ก่อน
กูลืมไปไอ้เหี้ยมันน้ำแข็งนี่ว่าตัวเนี้ย
เออต
เอาเอาแต่โดนธาตุดินอยู่ดี
ี โอ้โหพิษไงพิษแพ้
ใช่
ยอคิดดีเพื่อน พิษแพ้ช่างเยสวะ
อุ้ยหมู
ไอ้จอร์รอ
ไอ้เหี้ยจอดรอ
จอร์รอ
หมู
ไอ้เหี้ยจอดรอกับจอด
มึงยังมาสู้แมมมอสอย่างกูอย่างนั้นเหรอ
โดนจันรอ ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยจอดรอ
มันมอนอีเกาไอ้เหี้ย
จอดรอ
ไอ้จอร์รอ
กูแมลงแมลง
เฮ้ยมันแดงสีซอไอ้มันสีซอเนี่ย
เฮ้ยไม่ติด
โอ้ไม่โดน
ว่าแล้วไม่โดน
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่โอกาสทำให้หลับได้อีก
อุ้ยเบาจังวะ
อุ้ย attack เพิ่ม attack เพิ่ม defense ผม
โอ้ ย
โอ้
เพิ่มหมดเลย
เพิ่มทุกอย่างเพิ่มทุกอย่าง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โหเพิ่มหมด
เพิ่มทุกอย่างไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
เลยโอ้โห
ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยขี้โกงขี้โกงไอ้เหี้ย
โอ้ย น่ากลัวน่ากลัว
เหี้ยมันมันบัฟอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวน่ากลัว
อีมันมาพันอะไรเนี่ย
เหี้ยมันมอสลิเกา
ไปเปลี่ยนตัวก่อนเลย
อย่าไปตี
ไอ้พี่พี่
อี ไม่เจ็บครับ
เกิดได้บัฟอีก
กูไม่เข้าเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
มันมอสเหี้ยมันโกงยังวะ
โอ้ยเทตัวเมื่อกี้
เอิร์ธเควกเรียบร้อย
เอิร์ธเควกโอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันมอสลิเกามันของจริงเหลือตัวปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้มัน
เกียร์สายฟ้าซะด้วย
ไฟฟ้าเหรอไอ้สัตว์
โอ้ไม่มีไอ้เหี้ย
เอิร์ธเควกที่เดียวตายเลยดิ
แพ้ดินคูณแพ้ดินคูณสี่
นี่ไง
เปลี่ยนเป็น
กูเปลี่ยน
นี่
แมลง
เป็น
โอ้ย
กูจะตาย
ต้องตีแล้วต้องตีแล้ว
แมมมอสลิเกา
เหี้ยมันบอส มันบอสปัญญาอ่อน
เอ
ไอ้เหี้ยตัวกูใหญ่
โอ้ยตัวไม่ไว
อ
ไป
เอเช power ครับ
เกินไอ้บัฟมันเมื่อกี้
มา ตัวสุดท้ายฮะ
เย้ยเหลือแค่ตัวนี้แล้วอ่ะ
เอียหนูตะเภาโง่ๆ
ลาก่อนไอ้ดู
ไอ้เหี้ยแล้วมีแต่ท่าสายฟ้าตีไม่เข้าไอ้ควาย
อีกไงป้องกันตัวเอง
เฮ้ยก็เกาะเกาะเกาะถ้าเกาะ
เออกันได้กันได้กันได้
ไอ้กูมีแค่ท่านี้แหละที่ทำอะไรที่เหลือมัน immune หมดเลยมันไม่เข้า
เออกันได้กันได้กันได้
ก็เรียบ ก็เรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยมาดิไอ้นอน
เฮ้ย fail fail
กูแข่ง
ไม่ติด
fail fail
สู้
แล้ว
เอาเว้า
ปังเรียบร้อยครับ
เย้เหี้ย
โด
รอบนี้นิวชนะครับ
เหี้ยมันมีท่า
เรียบร้อย
ผม
แล้ว
เป็นบอลเก็บหมด
โอเคฮะ อะไรวะเฮียโอเคครับมารอบต่อไปครับเราทำการสุ่มกันแล้วนะฮะสุ่มมีหกตัวนะครับคนที่ได้สุ่มคนแรกนะครับเคยบอสนะฮะพร้อมยังบอสมาบอสจำเลขของน้องไว้นะน้องสี่สี่หนึ่งหนึ่งสองเก้าสามแปดเจ็ดเก้าเก้าเก้าห้าสี่สามศูนย์สอง
พร้อมครับ โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยครับจะจำยังไงเนี่ย
มึงบอกเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่าเป็นว่าเป็นว่ามึงมึงมาตะกูมาพร้อมจับตัวแรกกันบอสตัวแรกครับชื่อชาตอดนะครับ
พร้อมพร้อมพร้อม อืม
ชัดตัด
ไอเฮียนกเฮียอะไรครับนกนกไปหมด
นกเนี้ย
อุ้ย
ไม่นกบ่อยจังวะ
เลยเต็มไปหมด
หูตัวต่อไปโคตรเก่งเลยหนึ่งสองเก้าเอางี้
ใช่เหรอ
search ก่อนหนึ่งสองเก้าตัวอะไร search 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 search
โคเทพแน่เลย ทันเดอร์ไอ้เหี้ยอะไรแน่เลย
search search หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้า
ไม่ดิโปเกมอน gen แรกมันมีถึงแค่มันมีแค่ร้อยกว่าตัวเองร้อยสี่สิบกว่าตัวเองปะ
เชี่ยมันอยู่เจนแรกแต่เลขประมาณนั้นอะคือก็น่าจะเทพป่ะ
อ่ะมึง
ไม่ gen
พวก
ลองพิมพ์
สองดิ
นกบอกวะ
มึงพิมพ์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 หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้า
สองสองร้อยสองร้อย gen สองดิ
หนึ่งสองเก้าเหรอ
อ๋อหนึ่งสองเก้าเทพเทพแน่เทพแน่เลย
เทพเทพ
โอ้โหโอ้โหเทพเทพจริงเฮีย
น่าเทพแน่เลยหนึ่ง
ใช่เหรอ
โอ้โหเลย
สองเก้า
โอ้
เทพเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์อ้าปากมาไกลเลยกูเลย
หนึ่งสองเก้าเทพ
เทพไงเทพไง
ไอ้เหี้ยเทพอ้าปาก
ไอ้ไม่เคย มึงไม่เคยเห็นหรอว่าเขาตามหาสีทองกันให้ควักอ่ะ
มึงเห็นทางตัวใหญ่อะไรไอ้เฮียตอนที่ไปเทนนะไอ้สัตว์
เออเหี้ย
โอ้แล้วมันเปลี่ยนท่าไม่ได้เฮียมันมีแต่สเปซเนี่ย
เขาตามหาสีทองกัน
มึงเอาดึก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 ใส่มันไหนเฮีย
ตัวต่อไปสิ
โอ้
โอ้
โห ร่างหนึ่งว่าเฮียร่างสามมันจะกากเหมือนเดิม
ตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไปดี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 
อืมอูตีไม่ได้สักตัวเลยครับ
เอ้ยมีอันนี้ตัวต่อไปเก่งอยู่ตัวนี้เก่งจัดเลย
อ่าไหนไหนไหน อืม ล้างแรกครับล้างแรกครับ ไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่
โอ้โห
เอ้ยมีลาเบก้านะตัวเนี้ย
เทพดาย
อีตัวเล็กหมดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยทำทุก
ที่มันไซส์เท่ากัน
มีหีมีอะ
ไอ้เหี้ยแม่งทำทุกใส่กู
เอาหมดแล้วเหรอโอ้โหทีมเฮียเนี่ยเอา
โอเคครับทีมใหม่หมดเลยทีมใหม่หมดเลยป่ะโอเคของไอ้นิวนะครับจำตัวเลขไว้นะเพื่อนหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสี่สองสามหนึ่งห้าแปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดและเก้าสี่ศูนย์ไม่คิดว่าตัวไหนเก่ง
จับตัวเล็ก ไม่รู้
เอางี้มาพร้อมยัง
ไม่มี
ไม่รู้
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังขำแค่นี้พร้อมยัง
มามามา
พร้อมนะตัวแรกนะตัวแรกนะตัวแรกครับหนึ่งหนึ่งแปดนะมา
ตัวโหดครับพ่อมือปลา ปลาทอง
ไอ้เหี้ยห้ามเปลี่ยนท่านะครับตัวต่อไปฮะตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งเพื่อน
อุ้ยท่ามันดีมากเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวซ่อนแอบไปซะตัวต่อไปตัวนี้ตัวนี้เก่งจัดตัวนี้เก่งจัด
โอ้ย
อืมเอ้ยเก่งจริงนะผมแต่แต่แต่ต้องอีกร่างอะร่างนี้ยังไม่เก่งอะดิ
ก็เก่งอยู่เก่งอยู่ มาครับตัวต่อไปฮะตัวนี้ครับใช้งานได้แน่นอนฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
ปาเจน่า
เชี่ย
รุ่นใหญ่ด้วยว่ะ
คือพึ่งพาได้ครับ
เก่งเก่งเก่ง
ตัวต่อไปตัวนี้ตัวนี้พึ่งพาได้ตัวนี้พึ่งพาได้
อือฮะ
อืม
ไคนิกี้
ฮาริกี้ร่างสอง
กรีลังนิ่ง
และตัวสุดท้ายครับ
สองเออ
ตัวสุดท้ายไม่ต้องพูดกันไม่ต้องพูดถึงกันครับความพึ่งพาได้เป็นร้อยฮะ
ใช่เหรอ
แน่นอนครับ
ไหน
ไอรอนแมนนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เราไปเลี้ยงไอ้สัสกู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 จะฆ่ามันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มสู้ต่อสุ่มสู้ต่อมาครับไอ้ยอกพร้อมอย่างเพื่อน
ได้
มึงคิดว่ามึงได้ตัวดีไหม
กูว่ากูน่าจะเฮียยุจากที่ผ่านมา
เอางี้ตัวเลขแรกสองห้าหกมึงว่าสองห้าหกเลขดีไหม
ว่าดีนะ
เฮ้ยสองห้าหกผมว่าไม่ผมผมว่าเจนสองกว่าๆ
น่าเจ็ดสองป่ะ
อ่ะดิตัวแรก
กลางๆอ่ะ โอ้
โอ้โหขาดอีกล่างหนึ่งไม่ไปอีกเลขหนึ่งแล้ว
<laughs>
เอาตัวต่อไปเจ็ดศูนย์สามว่าตัวดีไหมเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามนี่ได้เจ็ดหลังๆได้โหดเลยโหดเลยกูว่าโหดเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยดีเจนใหม่เจนใหม่ ไหนเออ
แน่ใจ
เออกูแน่ใจกูว่าโหด
ผมว่าเก่ง
เอาดิ
โหดจัดอะตัวเนี้ยไอ้เหี้ยเดียซี่ไงเดียซี่ไง
ไอ้เฮียเดียซี่ เดียซี่ปลอม
เดียซี่ไง
เอาตัวต่อไปดิมึงว่าโหดไหมสิบสี่สิบสี่
สิบสี่แป๊บนึงนะ
สิบสี่อ่ะตัวต้นอ่ะ
ว่าต้องเป็นหนอนสักตัวแน่นอนอะสิบสี่อะ
ดอดพาว
บัตเตอร์ฟรี
นั่นไงกูว่า
เอาไปห้าสองศูนย์เพื่อนห้าสองศูนย์
กูว่าแล้วกูคิดไม่ผิด ยี่สิบนี่น่าจะนกสักตัว
ห้าสองศูนย์นี่ดีนะเนี่ยผมว่า
ไม่ไม่
อันนี้
เจน
นี่ไง
อืม
นี่ไง
กูว่าแล้วนกสักตัวจริงด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ขาดอีกเลขหนึ่งไงไอ้เหี้ยขาดอีกสองเลขเมื่อกี้
เอาต่อไปแปดสี่ห้า
แปดสี่ห้านี่โหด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 กูจำกูจำได้นี่โหดเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยแปดสี่ห้าเจนใหม่
โอ้โหเลยโอ้โหโหเลยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยมีแต่มีแต่โปเกมอนยูไนท์ด้วยตัวเนี้ยกูจำได้
เ
ต่อไปเจ็ดแปดเจ็ดไอ้เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด
ฮ้ย
โหดเลยตัวสุดท้ายนี่โหดแน่นอน
อืม
ไปแล้วนะไอ้เฮียหนีไปแล้ว
แต่
โอ้ยเหี้ยเป็นตัวฮาเกิน
แต่โปเกมอนเด็กไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยโปเกมอนกับดวงไม่เข้ากับกูไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ตัวมันยาวออกมาเลย
เออ
เฮีย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยน้องพี่ถามอันนี้พี่ถามตัวเหี้ยเนี่ย
โอเคครับมาถึงเวลาผมจะใช้วิธีสุ่มนะครับตัวแรกวิสี่หนึ่งหนึ่งว่าตัวดีป่ะกูไม่รู้ว่าสี่หนึ่งหนึ่ง
ใช่เอ้ยผมว่าดี
กูบางทีแบบเราจำ
เจน
โอ้
ชื่อไม่ได้ไง
เจนสาม
โห
ตัวแรกมา
เฮีย
เฮ้ย
ว้าว
ดี
เฮีย
เชี่ยบัส
หัวหน้ายิมเหล็กใช้
เอาโหดเลยดิ
นี่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ตัวต่อไปหก
ที่ได้เลยครับสุ่มอย่างนี้
หก หกสามครับ
หกสามมาอุ้ยเจนแรกๆเก่งกล้าไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปแล้วเอ้าไปไหนแล้ววะ
ไอ้มัน ไอ้เหี้ยมันเอาไปถ่ายไปแล้วไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยวับอย่าวับวับไปไหนกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอเดี๋ยวจับแล้วจับแล้วแอปบ้าครับ
เนี่ยตัวนี้ก็ได้นี่ โอเคโอเค
ห้าแปดแปด
เหมือนจะ
เยี่ยมพอดีรังแรก
ห้าแปดแปด
ห้าแปดแปดห้าแปดแปดนี่ใกล้เคียงกับพี่ยอกนี่ไง
ตัวอะไรวะ นี่
เฮ้ย
เป็นเป็นด้วงเลย้
ไอสัตว์เอ ย
แม่มึงตาย
ไอ้
ไอ้ตัว
ตัวเล็กเลยเหี้ยไปกัดแท็ก
ตัวเท่าไซส์โทรศัพท์ไปเฮีย
ต่อไปเก้าเจ็ดสอง
วิไก่ซะด้วย
เฮ้ยเก้าเจ็ดสองเฮ้ยเจนใหม่เจนแปด
เจนเดือด
มา
ไก่ซะด้วย
เลยเจนเดือดเลย
เชี่ยเอ้ยแกเอ้ย
โอ้ย
ได้
ตัวนี้เก่ง
โอ้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ย
เป็นผี
กูสู้ไงกูสู้ไงกูถาม
ยิ รอบที่แล้วแม่งกากที่รอบนี้มันเอาโหดเลย
ต่อไปครับสองศูนย์แปด
กูถามจริงกูสู้ไง
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปดสองศูนย์แปดว้าว
โอ้ยอา
ว้าว
โอ
กาเดว้
อีวัก
ย
อา
เหล็ก
เหี้ย
กาเดว
โคตรโกงไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามันยังไงเนี่ย
ดีว่ะ
ต่อไปครับสี่ห้าหกโอ้โหชื่อเลยโคตรเท่แต่ตัวแม่งเหี้ยวะ
นะครับ
นี่สวยจัด
อืม
จิ้นเลย
ต้องมีปลาทั้งตัวในทีมไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาพีซีมาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตู้
เหี้ยกูกูนี่แมงสาบทะเลนี่เรียกเป็นปลาได้ไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมาครับถึงเวลาสุ่มฮะว่าใครจะได้ battle กับใครนะครับพร้อมยังเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วไอ้บอสกดปุ่มปุ่มอะไร
เอาแบบ ผมเห็น
ไอ้ยอกด
เวก
ปุ่มอะไรปุ่มหิน
อืมมาใส่ใส่เด็กสู้กัน
เหรอ
มา
เออผมเห็น
ไอ้นิวมาเริ่มกูมึงเอากูก่อนเลยเพื่อน challenge มา
เจียได้ไอ้สัตว์
ได้เพื่อนตัวแรก
กูสู้ตาย
เหี้ยมาโชว์
ชี้ร่างสอง
อุ้ยชนะท่าไม่แต่พี่นิวชนะท่านะนี้
เออ
โดนกู
คูณสี่คูณสี่เรียบร้อยเปลี่ยนตัวเป็นผีแน่เลยเอ้าไม่ใช่ใครเนี่ย
มันเปลี่ยน
มันดู
ไอ้เฮีย
นี่ไง
เรียบร้อย
วันฮิต
วันฮีท เปลี่ยนเป็นเอาผีเรียบร้อย
อุ้ยเย้ยทำไงอะกู
แย่แล้วแย่แล้ว
มาสู่สารร้าย
บึ้มบึ้มบึ้มเงี้ย
มาครับขอร้องหน่อยขอร้องหน่อยขอร้องหน่อยหุยปิดตัวปิดตัว
เปลี่ยนตัว
มาเจน่า
เอ้ยเป็นเหล็กแฟรี่
อุ้ย
เรียบร้อยไม่เข้าไม่เข้าดับเบิลเอท
อะไรครับเนี่ยมันเคยเล่นด้วยครับตอนนี้
เนี่ยกันนะ
ไม่แฟนตาฟอร์สเอ้า
เอ้าหลบเหรอ
เอาหายไปแล้ว
มาหลบได้น้อง
โอ้ยเฮีย
หายไปแล้วเขาแฟนตาฟอร์ส
นี่คนใส่ฟ้าใส่แม่งดิ
เขากำลังจะกลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว
เออ
ตีแกก่อน
อุ้ยสักกันนอน
ซับแคนนอน
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
อุ้ย แรงอยู่อุ้ยติดช้า
อะโดนเฮีย
เชี่ยเอาไงดีวะ
ตัวพี่ว่าโคตรเร็วอ่ะ
ขอเสี่ยงกันนี่หน่อยแล้วกัน
อ่ะเปลี่ยนตัว
อุ้ยอาคาเนโอ
ฮากานิว
โอ้
อุ้ย
ยเฮีย
อุ้ยแต่โดนแรงอยู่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 
แรงจัดเลย
สัตว์ถือว่าเบาสำหรับกู
ไม่ดีวะผมคิดไม่ออกเลยผมใช้ท่าเลยดิ อุ้ยโคตรแรง
แบบเรื่อยๆครับไม่รู้
เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว
เออ Iron Tail ฮะตีแม่งเอาอีกแล้วอีเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว
เชี่ย เริ่มเบาเริ่มเบาโดนรถโดนรถ special attack
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หายไปแล้ว
กลับมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วสัตว์
มาเปลี่ยนตัวแน่เลย
เดี๋ยวตัวชนะทางกลับมาแล้ว
อุ้ยขอช็อป
โอ้โหชี้ด้วย
อุ้ยไม่ว่ะ
เอาไงดีวะตัวนี้ผมคิดไม่ออกเลยวะ
อ้าว
คิดไม่ออกเลยวะเนี่ยนะ
อุ๊ยกลับไปแก
ไอ้เร็วกลับมาแล้วไอ้นาง
เฮีย
ตีไม่ได้เป็นผ
อื
ตี
ี
ม
ไม่เข้าเลยฮะมาโชว์มันเปลี่ยนตัวครับอะไรอะ
เฮ้ย
เปลี่ยนเลย
โรซาเลีย
เฮ้ย
เออ
ดอกไม้เอ้า
ดอกไม้ร้ายแรง
ไอ้ดอกไม้น้อง
โอ้ยไม่ท่าตีเลยแหละเหี้ยไอสัตว์เอ้ย
มา
ไว้ตีท่าหนึ่ง
อุ้ยไปเท่าแดน
ตีไง
อุ้ย
อุ้ยตายเลย
ปัญหาจบแล้ว
คนแรงคนแรง
โอ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำพี่พี่เร็วกว่า
อุ้ยไปเท่าแดนไปเท่าแดนเฮ้ยไม่ยังไม่ทันนี่อ่ะ
สวย
มา
<laughs>
ไอ้ยีนาเปลี่ยนเลยสัตว์
เอ้ยตีตัวเองไปตีตัวเองไป
โคตรฟิว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ตีไม่ตี
สวย
อุ้ย
อุ้ยแรงนะเนี่ยแรงมากนะเนี่ย
ต
โอ้ยไปีเร็ว
คุ้มแล้วคุ้มแล้วเอาไปสองตัวครึ่ง
กลับมาแล้ว
ไอ้คุยตัวมันยาวอ่อนที่เหี้ย
กลับมาแล้ว
พี่ใหญ่กลับมาแล้ว
เฮ้ย อึดเหรอใช้ท่าอึด เชื่อข้าไม่ตายเชื่อข้าไม่ตาย
วิ่งหนึ่ง
ว่า
เย้ เฮ้ยมันเร็วกว่าได้ไงอ่ะเมื่อกี้กูเร็วกว่า
เรียบร้ อย
นี่ไง
เหี้ย อะไรเหี้ยตัวสุดท้ายกูแล้ว
คาบุโตคาบุโต
เหี้ยมึงดูกูคาบุโตะยา
เดบเอ็ด
เย้
มันเร็วกว่าด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยมันตีขึ้นกู
เอ้ย
นี่แน่
อุ้ยอุ้ยชนะได้นะเนี่ย
อย่าทำ อย่าทำคาบุโตะกูเหี้ยมึงดูกูกาแท็กด้วยกาแท็ก
ไอ้เหี้ยกระเด็นกระตกกู
กาแท็ก
เฮ้ย
ไอ้
โอ
เรียบร้อย
้
มันโดนคอนเลยนะ
ได้เวลากูเล่นตลกโชว์แล้วนะ
กาแท็กกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้เวลากูเล่นตลกโชว์ละ
ไหน
มึงเป็นตัวนี้มันเล่นเลยเหี้ย
โอ้ยดูตัว
อุ้ยเฮีย
เหี้ย
ไก่ไฟ
ไปกันอะไร
ไอ้ตัวโปเกมอนเด็กน้อยตบกันวะ
ได้เวลากัน
เนี่ยโปโปโปเก
โปเกมอน
ตลกโชว์แล้ว
มอนชุดเด็กตบกันเนี่ย
โปเกมอนเด็กน้อยโอ้ไก่ไฟเปิดมา
โอ้
ทำอะไรเนี่ยวิอิมูนตีไม่เข้าครับโดน
แล้วทำไมมันถึงไม่โดนล่ะ
โอ้ย ไอ้บ้านตัวเอง
อุ้ย
ชิบหายแล้วครับ
เจ็บด้วย
อัพรอครับ
อุ้ย
เจ็บจี๊ด
โอ้ยทำไมล่ะครับเนี่ย
เด็กคิกครับเตะไปทีนึงเรียบร้อยนกกาเหว่าตายไปแล้ว
มาชิ
นกแก้วงู
มาเลยครับ เฮ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปลา
มึงชนะยังไงเอ้าเป็นหนามมึงชนะยังไง
เหี้ย
จะทน้ำยังไง
มึงชนะยังไง
กูกูสเปซสเปซโชว์
ไอ้ตัวมันยาวอ่อนที่ผายเลย
กูสเปซโชว์
มันสูบได้ได้ไงวะ
โดนกูถีบ
วีระเคิลวีระเคิล
ไอ้มันจะขึ้นไปได้
โอ้โหเบาชิบหายเลยเฮีย
มันไม่ได้ขึ้น
โดนกูถีบ
โอ้ยเฮียจะแท็กเคิลไม่ได้โอ้ตายไปแล้ว ไอ้เฮีย
ไอ้
เอาเอาเอาไม้กูเอา
ไม่ได้เลยวะ
ควาย
กิมิกูกิมิกู
ไอ้เฮีย
พี่ อันนี้น้องทองน้องทองแท้ร่างกาก
โอ้โห
โอ้
ไอ้ยังทองแท้ไปอีก
ต้องเตะไปแล้ว
โอเคตายแล้ว
ไอ้เหี้ยผมยังไม่เป็นโมฮอคอะ
ผมยังไม่แอปยังไม่ยังไม่ถักเปียยังไม่เด็ดล็อกไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยคาบิก
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
คาบิกชนะป่ะมีแฟรี่ป่ะ
ใช่แพ้ธาตุเนี่ย
เนี่ยมูลบัส
แล้วกูสุ่มได้ท่าดีด้วยกูบอกให้
ไอ้
โอ
โอ้โห้
ยเหี้ยบุญบาป
ไอ้ดบอลครับ
โอ้โห
ตีไม่เข้า
มันทำไม
เฮียแล้ว
เลย
จะเข้าเลยอ่ะ
ไงจ๊ะแย่แล้วแย่แล้ว
มูลบัสที่นี่เรียบร
เออ้
อย โอ้ยบอ
จะฆ่ามันยังไงเนี่ยตัวเนี้ยออกมา
เทิร์ดบิ๊กครับ ได้อยู่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ได้อยู่แหละ
แต่มาล่างหนึ่งอะ
ใช่มันล่างหนึ่ง
ความน่ารักก็ผ่านอยู่เหี้ย
มาดูมันดิมาดูเทิร์ดบิ๊กดิเทิร์ดบิ๊กตีเทิร์ดบิ๊กตี
เหี้ย
ไอ้ยอมแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงเป็น
คิดหนักเลย
คิดคิดมา
มึงเป็นพืชกูส่งหนอนมากินใบไม้
โอ้โห
ไอ้
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึง
กูส่งหนอนมากินใบไม้
มีท่าตีเดียววะหนอมึงเนี่ย
กัด
อุ้ยกัดกัดกัด ไอ้แข็งตัว
รถเดฟรถเดฟ
อ้าว
ไม่เข้าไม่เข้าครับไม่เข้า
เอาติด
เอาแต่
อารมณ์พิษ
พิษติดพิษแข็งตัวแข็งตัวยอกแข็ง
ติดพิษไอ้เหี้ย
เหี้ย
ตัวยอกแข็งตัว
กูส่งหนอนมากิน
แข็งตัวแข็งตัว
เก่งตัวเออ
เอ
มันมันไวกว่ากูส่งหนอนมากินใบไม้เหี้ยกูมีนกูมี
อ
แมงสาบตัว
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแมลงมึงเยอะจังวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอาร์ทพอดไอ้เหี้ย
อย่าตีแมลง
ไอ้ออกกี้แกงแมลงสาบ อันนี้ยอกกี้แกงแมลงสาบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยอกกี้ อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
อ่ะตาย
อ้าว
เอ้า
อ๋อเปลี่ยนตัวนี่ไม่บังคับเปลี่ยนตัว
อ๋อโดนโดนบังคับเปลี่ยนตัว
เอ้ยอันนี้แบบท่าอะไรขี้ขาดนะหนีไง
เอออาอาบิขี้ขาด อุ้ยนกเฮียนี่ฆ่ามันยังไงเนี่ย
อุ้ย นกกระจอกไอ้เหี้ย
เจ๊เหี้ยนกพิราบ
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้
เอ้า
เอ้า
หลบได้หลบได้ฮ
ไอ้คนต้องไม่โดนิ
ว
เหี้ยมันหิวมันหิวมันหิว
เอาเกียร์เอาเกียร์น้อง
หลบได้น้อง
หลบได้อีกหลบได้อีก
เกียร์มันเกียร์
เร็วเร็วยกเร็วดีสกายเอทแทคครับ
โคตรผิวอะถึงจะอ้วนแค่นี้แต่
อุ้ยสกายแท็กใส่ท่าโหดเลยเหรอ
สกายแท็กเหรอ
อุ้ย มันหิวอีกแล้วมันหิวอีกแล้ว
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วเกียร์
ไม่ไม่ไม่สกายแท็กมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่บนอยู่อยู่ข้างบนอยู่
เปลี่ยนตัว
ไอ้เหี้ยกดดัก
เฮ้ยโกดัก
อุ้ยกดดักไปแล้ว
ลงมาตายเลยเหี้ยโดนชี้ด้วยโอ้โห กลับมาแล้ว
ไอ้บอสเหลือกี่ตัวเนี่ย โอ้โห
กูโดนแล้วสแลชโอ้ยท่ามันดีวะ
เรียบร้อยครับ ไอ้ยอกชนะ
จบครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้
แปดที่แปดมอนกูชนะครั้งแรกกันนะ
เหี้ย เอางี้กูรู้สึกไงว่ามึงสุ่มเป็นตัวปัญญาอ่อนควายๆมึงเงียบไหมวะ
เงียบเลย
ไอ้บอส
ไม่จะรอความพ่ายแพ้
ไอ้เหี้ย ได้คอยคิง
พี่ยอมรับความพ่ายแพ้โอเคครับพอคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ถือว่าหกรอบสุ่มฮะสุ่มได้ตัวปัญญาอ่อนมาเลย เจอครับไป